สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพ่อครับต้นคนดี
สารครับ
ครับผมอ่ามื้อนี้เป็นวันที่สามสิบอ่ามกราคมสองห้าหกแปดครับพี่น้อง อ่าอุบลราชธานีอำเภอเขืองใน เย็นแห้งครับพี่น้องตอนนี้ครับประมาณสิบเจ็ดองศาครับของยามมื้อเช้าครับหมอกตกหน่อยๆครับผมพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องมาเอาว่าวจุฬาอีสานตัวร้อยแปดสิบนี่ครับติดโตสีดำ อ่าแถบเหลืองแล้วก็ปลายปีกสีแดงครับลงครับผม เดี๋ยวมาถ่ายชมกันว่าต้นคนอีสานจะจับเข้าได้บ่ครับผม เมื่อคืนนี้ฟ้าวหลายครับพี่น้องเฮ็ดใบธนูบ่ทันย่านบ่ทันล่มนะครับอ่าอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นล่ม อ่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายครับผมแล้วก็เว้นอีกประมาณ สี่ห้า มื้อนะครับล่มก็สิมาวันที่ อ่า สาม สี่กุมภาพันธ์ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวอ่ามาถ่ายชมกันเลยว่าต้นคนอีสานสิจับเข้าได้บ่ครับพี่น้องมาเลยครับ รับทายพี่น้อง ครับพี่น้องแต่ว่าลมยามมื้อเช้าอยากไปทางทิศตะวันตกเนี่ยจักหน่อยครับออกเฉียงๆไปจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวทายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณนี่นี่นี่เบิ่งงัว นี่ครับเพิ่นกำลังเอางัวออกนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเป็นเวลาอยู่ประมาณ หกโมงครึ่งนี่แหละครับพี่น้อง อากาศเย็นครับอากาศดีครับ พาไปดูไกลๆ มาถ่ายว่าวบัด โอ้ย ประมาทโพด